เดินมาสัมภาษณ์ตรงนี้ครับ คุณธนภัทรอ่า ขยับมาโอเคโอเค
มาร้อง นะครับมาร้องขอความเป็นธรรมนะฮะร้องให้ตรวจสอบนะดำเนินคดีกฎหมาย กับ
คุณธนภัทร
ครับ มาโดยแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ตำรวจ ดำเนินการอ่ะ ได้ ถ่ายรูปได้ถ่ายวีดีโอได้แต่อย่าเอาเผยแพร่ เผยแพร่นะฮะโดยจับกุมปราศจากหลักฐาน
ตำรวจชุดจับจับกุมหรือตำรวจทั้งหมด
ตำรวจ
การปฏิบัติ
ทุกคนนะฮะที่จับกุมอะครับ คือจับกุมโดยข้าพเจ้าพยานหลักฐานอันควรเชื่อว่ากระทำความผิดนะครับดำเนินคดีไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้รอบคอบนะครับเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าถูกจำกัดเสรีภาพเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกสังคมดูหมิ่นและได้รับความเสียหายทางจิตใจและทรัพย์สิน ให้ข่าวยืนยันข้อเท็จจริงต่อทางข่าวว่าค้าข้าเป็นผู้กระทำข่มขืนโดยตัวจำเลยนะครับขัดต่อประมวลจริยธรรมข้าราชการตำรวจขัดต่อหลักความยุติธรรมและเป็นการใช้อำนาจรัฐโดยไม่คำนึงถึงสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชน และแม้ศาลจะพิพากษายกฟ้องแล้วแต่การกระทำเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าวยังต้องรับการตรวจสอบในทางวินัยและจริยธรรมเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างในการใช้อำนาจในไม่ชอบในอนาคตเพราะอนาคตหน้าถ้าเกิดไปดำเนินการไปถ่ายรูปถ่ายวีดีโอไว้หลายคนที่มาร้องผมนะฮะไอชุดนี้นะทั้งชุดเลยนะครับ ก็จะดำเนินการโดยไปถ่ายรูปถ่ายเอาดีเข้าตัวเอาไปถ่ายรูปถ่ายวีดีโอ ทำดีท่านทำดีอยู่แล้วแต่ท่านไม่จำเป็นต้องเอามาเผยแพร่การสืบราชการของท่านโอเคเป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วไปผมโอเคและผมยินดียอมรับช่วยกันเราช่วยกันพดุงความยุติธรรมแต่เราไม่ควรจะเอาเขาไปประจาน เพราะศาลยังมีคำพิพากษา ถ้าผมเอาพ่อเอาแม่เอาพี่เอาน้องเอาลูกเอาเมียคุณไปประจานบ้างล่ะ แล้วไปทำในสิ่งที่ผิดเล็กน้อยทำในประจานใหญ่โตเลยแล้วคุณจะชอบไหม แล้วเกิดลูกคุณไม่ผิดเมียคุณผิดพ่อแม่คุณไม่ผิดคุณจะชอบไหม เอาใจเขาใส่ใจเรา อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเครื่องหมายถูกต้องกูกูกูดีคนเดียว มองข้อเสียของตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่เอาเท่เอาอะไรมาสำนักงานแห่งชาติต้องดู ต้องให้เขาลด บทบาทในการกระทำนะครับการกระทำสิ่งนี้มันทำให้คนเสียหายและหลายคนเสียหายร้องไห้ จำคำพูดผมไว้นะครับ คนคนนี้นะคนคนนี้จำคำพูดผมไว้นะฟังอยู่ดูไว้ ท่านอนาคตหน้าสมองแตกตายหรือไม่ก็สมองตีบนอนติดเตียงผมไม่ได้แช่งท่านนะแล้วท่านจะเป็นโรคโรคหลายโรครุมเร้าท่านเพราะอะไรท่านสร้างเวรกรรมไว้กับคน
ทนายเกียรติศักดิ์ครับ
หลายคนก็ทุกข์แสนสาหัสนะครับ
ทนายเกียรติศักดิ์ครับผมสอบถามในเรื่อง ข้อกฎหมาย มาตรา ยี่สิบเก้า